ค่ะ จากที่พูดค้างเอาไว้นะคะ พอดีมีเรื่องหนึ่งตัวเองเคยพูดไว้ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆว่าไปจำประโยคนี้มาจากไหน นะคะ <laughs> แต่ว่าถือว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกัน อันนี้ ไม่ไม่ได้คิดเองนะคะ เท่าที่เข้าใจไม่ได้คิดเอง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปจำมาจากไหน ว่าหน้าที่มาก่อนสิทธิ์ อ่า อย่างถ้าเราดูตามรัฐธรรมนูญเนี้ยมาตราสาม ก็จะมีเรื่องอำนาจ แล้วก็เป็นหน้าที่อ่าตรงย่อหน้าสองเนี่ยนะคะ หรือที่มีคนบอกว่าให้เรียกว่าวรรคสอง <laughs> อ่ะต้องปฏิบัติหน้าที่อ่ะอย่างเงี้ยหน้าที่ก็มาก่อน แล้วพอมาตราสี่ ซึ่งอยู่หลังมาตราสาม ค่อยว่าด้วยเรื่องสิทธิ์อ่ะ หน้าที่อ่ะมาก่อนสิทธิ์อ่ะก็เลยเข้าใจ ว่าถ้าถ้าดูตามเรียงลำดับตามมาตรามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่า อ่าหน้าที่มันต้องมาก่อน เช่นอย่างถ้าเรามาดูอันนี้เอกสารอีกชิ้นหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็ตีความตามความเข้าใจ ถ้าผิดตรงไหนขออภัยด้วย อ่า ความเป็นพลเมืองในวิถีระบอบประชาธิปไตยนะคะ ของเอ่อเลขาธิการสสเออ ท่านทำออกมาว่านี่อ่ะหน้าที่ของ ปวงชนชาวไทยเนี่ยนะคะ มีสิบประการ ข้อเก้าคือเสียภาษีอากร ตามที่กฎหมายบัญญัติ อ่า นี่คือนี่นี่คือหน้าที่ อีกข้อหนึ่งก็เข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ ซึ่งเท่าที่เข้าใจเนี่ยกฎหมาย เอ่อ คำว่าการศึกษาภาคบังคับ ถ้าจำไม่ผิดคือ ตั้งแต่ปหนึ่งถึงมสาม ถ้าการศึกษาขั้นพื้นฐานรู้สึกจะเป็น ถึงมหกนะคะ ที่ว่ารัฐต้องต้องจัด เอ่อ ทรัพยากรให้ อ่า อย่างเงี้ย ที่ ที่ไม่ได้ไปเรียกเก็บเงินโดยตรงจากคนที่มานั่งเรียน อ่า แต่ว่าก็ไปเอาเงินภาษีประชาชน คนทำมาหากินคนอื่น อ่า มาจ่ายเงินเดือนครู ค่าน้ำค่าไฟในโรงเรียน ค่าอาหารกลางวันอะไรว่าไป นะคะ อันนี้ก็ตาม ตามที่เข้า เข้าใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของหน้าที่นะคะ ก็คือ อ่า ต้องทำงานเสียภาษีนะคะ ว่าไป เพราะนั้นก็จะคล้ายๆกับหลักการที่เคยพูดไว้ที่ถ้าจำไม่ผิดมาจากหม่อมอุ๋ยมั้ง อ่ะ อ่ะ นะคะ หรือหม่อมอุ๋ยไป ไปรับมาจากท่านอื่นหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงนี้ถ้าท่านใดจะไปเช็ค ก็ตามอัธยาศัยนะคะ ว่าโดยหลักการเนี่ยชีวิตเราเราควรจะออมก่อน ใช้ทีหลัง ทุกวันนี้ก็เลยงงๆว่ามีคนมาพยายามมาโวยวายถามผ่านระบบสองถ่ายว่าแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะรวย ถ้าฉันไม่ขโมย แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ฉันจะรวย เราก็เลยงงว่าเอาคุณก็คุณก็เรียนหนังสือไปสิ แล้วเดี๋ยวคุณจบสมมตินะเรียนจบด็อกเตอร์อะไรเงี้ย เงินเดือนคุณก็สูง อ่ะอย่างเงี้ยไปทำหน้าที่ก่อน เรียนหนังสือให้ได้เออ เต็มที่ตามตามความสามารถของคุณแล้วเดี๋ยวเออถึงเวลาคุณก็ใช้ชีวิตไปตามสิทธิ์ อ่า หน้าที่มาก่อนสิทธิ์ ถึงเวลาคุณก็ใช้ชีวิตไปตามสิทธิ์ ทำงานมีเงินเดือนอะไรว่าไป อย่างกรอบกฎหมายปัจจุบันถ้าเข้าใจไม่ผิด ก็คือจบป.ตรีก็ได้ หมื่นห้าพัน เป็นมินิมัมอยู่แล้ว เป็น เป็นขั้นต่ำนะคะ อ่ะ บางที่อาจจะจ้างถึง สองหมื่น สามหมื่น อันนี้ก็แล้วแต่ประสบการณ์ด้วย อ่ะ ก็มีอยู่นะคะ อ่ะ ก็ ก็เล่าสู่กันฟัง ก็เลยเข้าใจว่า ถ้าเราตีความตามเนี้ย ก็คือหน้าที่มาก่อนสิทธิ์นะคะ แล้วก็อย่างถ้าเป็นหน้าที่อย่างในกรณีสมมติที่ลูกเพิ่งเกิดอย่างเงี้ย คือแม่ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนนะคะ ตั้งแต่ลูกอยู่ในท้องเนี่ย เอ่อ ทำหน้าที่ของความเป็นแม่ ไม่ใช่ปล่อย ปล่อยแบบว่า เอ่อ ไม่ดูแลรักษาร่างกาย ไม่ไปผดุงครรภ์ ไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่ไปฝากครรภ์ เออ <laughs> ไม่ไปฝากครรภ์ อะไรทั้งสิ้น แล้วก็กลายเป็นว่า เอ่อ ลูกแบบว่าอยู่ในสภาพ เขาเรียกอะไร สมมติลูกแม่ดื่มเหล้าเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ลูกก็แบบว่า เออ มีปัญหาพัฒนาการตั้งแต่เกิด เพราะนั้นอย่างเงี้ย แม่ต้องทำหน้าที่ก่อน ลูก เออ สิทธิ์ของความเป็นลูก ลูกเมื่อเกิดมาเนี่ย สิทธิ์ของความเป็นบุคคลที่เริ่มเมื่อตอนที่ว่าคลอดเนี่ยนะคะ ลูกจะได้อยู่ในสภาพปกติ อ่า หน้าที่มาก่อนสิทธิ์ อ่า ก็เข้าใจว่าถ้า ถ้าตามที่พูดเอาไว้นะคะ ที่นึกออกตอนนี้ก็ตีความเช่นนี้ อ่า โอเคค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ อ๋อ เพราะฉะนั้นประโยคที่เคยพูดไว้นะคะ ถ้าไปเจอข้อความที่ใครเขาตัดต่อส่งมา อ่า แล้วเขาบอกว่า Kunlaphak พูดประมาณว่าให้ทุกคนเนี่ยทำแต่งาน อ่า แล้วเขาทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิดว่าทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย อันนี้ไม่เคยพูดนะคะ ที่พูดไว้คือ เออ ใครมีหน้าที่อะไรมีงานอะไรที่ เออ ชอบทำสุจริต ก็ ก็ทำไป นั่น นั่นคือหน้าที่ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้ชีวิตไปตามสิทธิ์ ได้เงินเดือนมาเราก็มีสิทธิ์จับจ่ายใช้สอย ก็สิทธิ์ของเรา เราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนก่อน ก็จบ อ่ะ นะคะ ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของหน้าที่มาก่อนสิทธิ์นะคะ อ่ะ เผื่อใครเขาไปไซโคไว้ว่า ว่าอย่างนี้หน่อยก็ทำแต่ง อย่างนี้หน่อยทุกคนก็ทำแต่งงานกันหมดสิ พูดเหมือนกับว่าให้ทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ไม่เคยพูดนะคะ Kunlaphak ไม่เคยพูด ไปไปเช็คได้นะคะ ในโลกโซเชียลน่าจะมีคนตัดต่อนู่นนี่นั่นเอาไว้เยอะนะคะ รู้อะไรมาฟังอะไรมานะคะ อย่าเชื่อเพียงเพราะมีผู้ส่งต่อเล่า เล่าให้ฟังนะคะ อะไรอย่างเงี้ย ต้องเช็คให้ดีก่อน เผื่อเขาเออตั้งใจหลอกใช้เรา อ่ะ นะคะ อ่ะ ทุกท่านตั้งสติค่ะ ขอบพระคุณค่ะ